เข้าapp SCB easy ไม่ได้ ระบบแจ้งว่าอุปกรณ์นี้มีการเปิดใช้งาน USB Debug เพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกรรม กรุณาปิดใช้งาน USB Debug ของอุปกรณ์นี้ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับที่เจอปัญหาเปิดใช้งานแอป SCB easy ไม่ได้นะครับ ระบบแจ้งว่า กรุณาปิดใช้งาน USB Debug ของอุปกรณ์นี้ตามรูปภาพนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำวิธีการปิดเมนูการใช้งาน USB Debug ของอุปกรณ์นะครับ เพื่อเข้าใช้งานแอป SCB easy ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกันสักหน่อยนะครับว่า USB Debug ในอุปกรณ์มันคืออะไร ผมจะอธิบายสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ฟังก์ชัน USB Debug นะครับ จะอยู่ภายใต้เมนูนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อเอาไว้สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เพื่อหาจุดบกพร่องของ USB รวมไปถึงปรับแต่ง CPU และ RAM ให้มันแรงขึ้นนะครับ และปรับแต่งโทรศัพท์อื่นๆ อีกมากมายนะครับ ภายใต้เมนูฟังก์ชันนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ปกติแล้วนะครับ ฟังก์ชันเมนูนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ จะถูกปิดเอาไว้ และฟังก์ชัน USB Debug จะถูกปิดเอาไว้ด้วยนะครับ เมื่อเราเปิดเมนูฟังก์ชันนักพัฒนาซอฟต์แวร์บนโทรศัพท์ของเราเอาไว้นะครับ เมื่อเรามาเปิดแอปธนาคาร เราก็จะไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับ เพราะว่าแอปธนาคารไม่อนุญาตให้เปิดฟังก์ชัน USB Debug นะครับ ภายใต้เมนูนักพัฒนาซอฟต์แวร์บนโทรศัพท์มือถือนะครับ ดังนั้นนะครับ ให้เราเข้าไปปิดฟังก์ชัน USB Debug ภายใต้เมนูนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับสำหรับวิธีการปิดเมนูนักพัฒนาซอฟต์แวร์ในโทรศัพท์แต่ละยี่ห้อเมนูมันจะคล้ายๆกันนะครับ บางยี่ห้ออาจจะเรียกว่านักพัฒนา ผู้พัฒนาระบบเป็นต้นนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างวิธีการปิดฟังก์ชัน USB Debug ภายใต้เมนูนักพัฒนาซอฟต์แวร์ โทรศัพท์ยี่ห้อ Samsung Huawei Vivo และ Realme นะครับ ให้ท่านนะครับทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ Samsung 1. เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกเมนูทางเลือกผู้พัฒนา 2. ให้กดปิดเมนูด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ Huawei 1. เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกเมนูระบบและการอัปเดต 2. เลือกเมนูตัวเลือกสำหรับนักพัฒนา 3. ให้กดปิดตรงเมนูการพัฒนาตรงนี้นะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo 1 ไปที่การตั้งค่า เลือกระบบ 2. เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอป 3. ให้ปิดเมนูด้านบนตรงนี้นะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ Realme 1 ไปที่การตั้งค่า เลือกการตั้งค่าเพิ่มเติม 2. เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ 3. ให้ปิดตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ตรงนี้นะครับ เมื่อเราปิดฟังก์ชัน USB Debug ภายใต้เมนูนักพัฒนาซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูนักพัฒนาซอฟต์แวร์จะหายไปนะครับ ก็นั้นหมายความว่าเราได้ปิดเมนูนักพัฒนาซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟังก์ชัน USB Debug ก็จะถูกปิดโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฟังก์ชัน USB Debug อยู่ภายใต้เมนูนักพัฒนาซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถเปิดใช้งานแอป SCB Easy ได้ตามปกตินะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมาย เพียงแต่เราต้องทำความเข้าใจสักนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าแอปธนาคารได้มีการอัปเดตฟังก์ชันเรื่อยๆนะครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพไม่ให้เข้ามาโจรกรรมข้อมูลในโทรศัพท์ของเราได้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจากช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ